ช่อง YouTube ต่างชาติรายงาน วัยรุ่นจีนหลั่งไหลเข้าไทยเพื่อโอกาสที่ดีกว่า ด้านชาวต่างชาติเป็นห่วงประเทศไทยหนักมาก จากวิดีโอข่าวของประเทศจีน แต่คอมเมนต์กลายเป็นชื่นชมประเทศไทยไปซะอย่างนั้น คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ China Observer สื่อจากสหรัฐอเมริกา ได้มีการทำวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวว่า จีนกำลังประสบกับปัญหาภาวะผู้คนตกงานมากขึ้น ซึ่งเป็นครั้งที่มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ผู้คนไร้บ้านที่ทวีจำนวนมากขึ้น รวมถึงชาวจีนจำนวนมากอยากย้ายมาที่ประเทศไทย โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่ต้องการย้ายมาประเทศไทยในระยะยาว ซึ่งถึงแม้ว่าสกู๊ปข่าวดังกล่าวนะครับ จะมีการพูดถึงภาวะเศรษฐกิจของจีน แต่ว่าเรื่องราวในวิดีโอและรวมถึงคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ดูเหมือนจะเป็นการโปรโมทและยกย่องประเทศไทยไปในตัวซะอย่างนั้น โดยทางช่อง China Observer ได้มีการโพสต์วิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกวางโจวเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภาพของผู้คนจำนวนนับหมื่นที่ไม่สามารถหางานได้ โดยได้มีการระบุว่าอัตราการว่างงานของจีนนั้นพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้หลายๆคนต้องกลายเป็นคนไร้บ้านเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งหมดนะครับส่งผลให้หนุ่มสาวชาวจีนต้องมีการเดินทางออกไปแสวงหาในต่างประเทศ ซึ่งจุดหมายปลายทางของพวกเขาเหล่านั้นก็คือประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่หนุ่มสาวชาวจีนนั้นบอกว่า สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่โปรดปรานของพวกเขาก็คือ วิถีชีวิตที่สะดวกสบาย ค่าครองชีพค่อนข้างต่ำ โดยทางช่องได้มีการวิเคราะห์ต่อไปว่า แนวโน้มดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนโดยเฉพาะในหมู่เยาวชนนั้น ได้บ่งชี้ถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมของจีน โดยเฉพาะในเรื่องของการว่างงาน ซึ่งเยาวชนจีนจำนวนมากไม่สามารถหางานทำได้ และปัญหาการว่างงานในจีนก็ทวีความรุนแรงขึ้น โดยในปัจจุบันอัตราการว่างงานในประเทศจีน ในช่วงผู้มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยในเซี่ยงไฮ้เองมีอัตราว่าจ้างผู้ที่สำเร็จการศึกษาอยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนะครับผลักดันให้หนุ่มสาวชาวจีนจำนวนมากแสวงหาโอกาสในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งกลายมาเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวจีนที่จะมาใช้ชีวิต โดย WeChat ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมของจีน ได้มีการระบุถึงข้อมูลความนิยมของจีน ที่มีการค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐาน ซึ่งมีคนจีนให้ความสนใจกว่า ห้าร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งหนึ่งในประเทศยอดนิยมที่ชาวจีนมีการค้นหาก็คือประเทศไทย ทั้งนี้สื่อจีนได้มีการระบุว่าประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ตอบโจทย์วิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ของชาวจีนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาด ความเป็นระเบียบเมื่อเทียบกับหลายเมืองใหญ่ในจีน ประกอบกับอุตสาหกรรมการบริการของประเทศไทยได้รับการพัฒนามาก โดยเฉพาะในเรื่องของร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และรวมถึงประเด็นของการอาศัยอยู่ในประเทศไทยนั้นทำให้ชาวจีนลดความกังวลเกี่ยวกับอุปสรรคทางวัฒนธรรม ด้วยการที่ประเทศไทยมีชุมชนชาวจีนพ้นทะเลที่ใหญ่ และรวมถึงการสื่อสารด้วยภาษาจีนและภาษาอังกฤษนั้น ก็เป็นเรื่องง่ายด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้นะครับ ทางช่องได้มีการระบุว่า ปัจจัยในเรื่องของสถานศึกษาในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งโรงเรียนนานาชาติและมหาวิทยาลัย ที่ทำให้นักศึกษาชาวจีนจำนวนมากให้ความสนใจ เนื่องจากมีคุณภาพที่ดีและสถานศึกษาเหล่านั้นก็ยินดีต้อนรับนักเรียนต่างชาติ และนอกจากนี้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ประเทศไทยเองก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงในระดับโลกในเรื่องของการแพทย์ด้วย ซึ่งจากประเด็นที่มีการนำเสนอจากช่อง YouTube China Observer นี่เองนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็กลับกลายเป็นว่าชาวต่างชาติจะเป็นห่วงประเทศไทยเป็นอย่างมากในประเด็นดังกล่าวนี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูครับ มาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยได้โปรดปกป้องตัวเองก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มหัศจรรย์ เนื่องจากพวกเขาสามารถต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ไว้ได้ ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาประเพณีของพวกเขาไว้ได้เป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกรู้สึกสบายๆกับที่นี่ในประเทศไทย แต่ว่าผู้อพยพชาวจีนเหล่านี้จะพบกับการต้อนรับที่แตกต่างออกไปมาก ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ต้องการคนจีนไปมากกว่าที่พวกเขามีอยู่ นอกจากประเทศตะวันตกที่ดูเหมือนว่ายังต้องการต้อนรับผู้อพยพจากประเทศอื่นๆอยู่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวต่างชาติคนหนึ่งที่อาศัยและทำงานในประเทศไทย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับชาวจีนที่จะหางานทำในประเทศไทย เพราะว่ากฎหมายของประเทศไทยนั้น อนุญาตให้พวกเขาทำงานเฉพาะงานที่มีทักษะต่ำเท่านั้น นอกจากนี้ชาวต่างชาติยังไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อที่ดินในประเทศไทย พวกเขาได้รับอนุญาตให้ซื้อเพียงแค่คอนโด และอพาร์ตเมนต์เท่านั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่มหัศจรรย์ ผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาใดๆ เว้นแต่ว่าคนจีนเหล่านั้นจะเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผมอยู่เมืองไทยมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือการได้งานและใบอนุญาตทำงาน วีซ่านักเรียนหนึ่งปีของผมหมดอายุแล้ว และนโยบายการเข้าเมืองของไทยนั้นก็เข้มงวดมาก ความคิดเห็นต่อไป ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย และสิ่งสุดท้ายที่ประเทศของเราต้องการก็คือ คนจีนที่ว่างงานจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ปัญหาของประเทศไทยก็คือ เงินเดือนของที่นี่อาจจะไม่เป็นไปตามที่ชาวจีนเหล่านั้นคาดหวัง ความคิดเห็นต่อไป อย่างที่ผมบอกไป ประเทศไทยควรระวังการไหลเข้าในครั้งนี้ คนท้องถิ่นอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ยากมากขึ้น ที่อยู่อาศัยก็จะมีราคาพุ่งสูงขึ้น และรวมถึงอัตราเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ อย่ากังวลกับประเทศไทยไปเลย พวกเขามีความเข้มข้นในเรื่องของการเข้าเมืองเป็นอย่างมาก หลายสิ่งหลายอย่าง ชาวต่างชาติก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเหมือนกับในยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกา ถ้าชาวต่างชาติได้ทำจริงๆ ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยเท่านั้น บริษัทส่วนมากออกจากจีนและได้ย้ายไปยังประเทศไทย อินเดีย เวียดนาม และอินโดนีเซีย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการพนักงานเพิ่มอีก สองสาม คน เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับนักลงทุนเหล่านั้น นี่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีแรงงานเพียงพอที่จะต้อนรับนักลงทุนเหล่านั้นอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตร พวกเขาเคยหลอมรวมผู้คนและผู้อพยพจำนวนมากมาก่อน แต่ว่าครั้งนี้มันแตกต่างออกไป และมันก็จะไม่เป็นผลดีในระยะยาว ผู้อพยพชาวจีนก่อนหน้านี้ ยินดีที่จะผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมของพวกเขา แต่ว่าคลื่นลูกใหม่เหล่านี้มีทัศนคติที่ไม่ดีกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพวกเขาจะไม่มีการหลอมรวมวัฒนธรรมกับประเทศที่พวกเขาเดินทางไปอาศัยอยู่ พวกเขาจะไม่ตอบแทนสังคมที่ต้อนรับพวกเขาในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นยากลำบาก ประเทศไทยจำเป็นต้องปกป้องตัวเองจากผู้ลี้ภัยทางเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะทำลายวัฒนธรรมท้องถิ่นและรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า มันฟังดูน่ากลัวมากสำหรับประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้แสดงมุมมองที่แตกต่างและค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โดยเขาบอกว่า ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว แล้วประเทศต่างๆ ก็กำลังมีอัตราการเกิดต่ำอย่างน่าตกใจ แต่ผู้ย้ายถิ่นฐานใหม่ชาวจีนเหล่านี้ยังมีอายุน้อย มีการศึกษาสูงและมีทักษะ ผมคิดว่านี่จะเป็นโอกาสดีของประเทศไทย ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพวกเขาให้ไปข้างหน้า โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้ โดยชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยควรจะต้องปกป้องวัฒนธรรมของตัวเอง พวกเขาได้มีข้อกำหนดอะไรแล้วบ้างสำหรับชาวจีนที่กำลังจะรวมตัวกับพวกเขาในอนาคต ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ